สวัสดีค่ะ นี่ฮาวซินเจ้าสบายดี พบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนครูนิดหน่อยนะคะ การเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ เป็นการเรียนการสอนวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันค่ะ เราเรียนหน่วยที่ 12 หน่วยผิวสัมผัสรูปร่างรูปทรงนะคะ เรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้ค่ะ วันแรกที่เราเรียนกันคือลักษณะสิ่งของที่มีรูปร่างรูปทรงต่างๆ ต่อไปวันที่2ลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงกลมทรงกระบอก 3 ลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม 4 เมื่อวานนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะชื่อสิ่งของที่มีรูปเป็นทรงกรวยนะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้ลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีผิวสัมผัสแตกต่างกันนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันโดยเราจะมาทบทวนบทเรียนที่เราเรียนเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงกรวย รูปทรงกรวยนะคะ ก็จะเป็นที่ครูหน่อยเอาให้เด็กดูนี่คือหมวกใช่ไหมคะ ด้านบนปลายแหลมสองด้านจะเป็นยังไงคะ เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะคว่ำจะหงายนะคะ เขาก็เรียกว่าทรงกรวย คำว่าทรงกรวยทำไมเหมือนสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเป็นรูปร่าง แต่คำว่าทรงจะมองเห็นทั้งหมดเลยนะคะ มองเห็นรอบด้านนะคะ จับมา เราจับมาปุ๊บเราก็จะมองเห็นซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีผิวสัมผัสแตกต่างกันค่ะ เรามาดูพร้อมกันนะคะ เห็นไหมคะ กายเราสามารถสัมผัสนะคะ พื้นผิวที่มีผิวเรียบ ผิวขรุขระ นุ่มหรือแข็ง อันนี้คือเขาเรียกว่าผิวสัมผัสนะคะ ผิวสัมผัสเมื่อเราไปจับ เราสัมผัสกับสิ่งของเราจะรู้สึกเรียบขรุขระ นุ่มหรือแข็งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ พื้นผิวของสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ผิวเรียบนะคะ ผิวเรียบเห็นไหมคะ ผลไม้ผิวเรียบ ผิวนุ่มนะคะ ก็คือพวกขนสัตว์พวกนี้จะเป็นผิวนุ่ม ผิวขรุขระนะคะ นอกจากเป็นผลไม้เป็นของอาจจะเป็นพื้นผิวก็ได้นะคะ ต่อไปผิวลื่นมันวาวเนี่ย ก็จะมีในพวกแอปเปิลนะคะ ผิวหยาบเมื่อเราไปจับใบไม้ปุ๊บเราจะรู้ว่าใบไม้บางชนิดมันจะมีขนมีหยาบใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะสิ่งของที่ครูหน่อยเอามาให้เด็กๆดูค่ะ พื้นผิวแบบนี้แสดงว่าเป็นพื้นผิวอะไรคะลูก เรียบนะคะ พื้นผิวเรียบนะคะ เรียบ ต่อไปค่ะ ถ้วยแก้วชามเมลามีนเซรามิกทั้งหลายนะคะ พื้นผิวพวกนี้จับไปก็จะเรียบนะคะ จะไม่มีรอยขรุขระนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย นี่อะไรคะลูก ลูกโป่งพื้นผิวพื้นของเขาจับไปผิวสัมผัสที่เราสัมผัสได้ จะเรียบนะคะ จะเรียบ อันนี้ครูหน่อยรู้สึกว่าถ้าเราจับเข้าไปเราจะรู้สึกเหมือนเราจับแอปเปิลใช่ไหมคะ ผิวจะลื่นมันเรียบแบบนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูพื้นผิวที่มีความขรุขระนะคะ พื้นผิวขรุขระ อันนี้คือต้นไม้นะคะ เราไปจับต้นไม้ เราจะรู้ทันทีเลยว่าต้นไม้เป็นยังไงคะ หยาบนะคะ ขรุขระพื้นมันไม่เรียบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็ขรุขระนะคะ เด็กๆรู้จักไหมอะไรคะ ฟักทองจับไปผลไม้หรือผักบางอย่าง เปรียบเทียบแตงกวากับฟักทอง ฟักทองจะเป็นยังไงคะลูก ขรุขระ ถ้าเป็นผิวของแตงกวาจะเป็นยังไงคะ เรียบ เด็กๆต้องแยกแยะให้ออกนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผิวขรุขระนะคะ เป็นพื้นหินพื้นไม่เรียบนะคะ อันนี้คือพื้นขรุขระนั่นเองนะคะ เราได้เรียนรู้ครบทั้ง5วันแล้วนะคะ วันแรกนะคะ เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงต่างๆ ใช่ไหมคะ รูปทรงทรงกลมนะคะ รูปทรงวัสดุที่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีอะไรบ้างนะคะ และวัสดุที่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะคะ พวกนี้นะคะ เราเรียนรู้กันไปแล้วทั้งหมด5วันนะคะ รวมทั้งเห็นไหมคะ รูปทรงกรวยนะคะ กรวยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆจะได้ไปทบทวนนะคะ คุณค่าพระวรสารในหน่วยนี้หน่วยที่12 หน่วยผิวสัมผัสรูปร่างรูปทรงก็จะมีความจริงและความพอเพียง ความจริงก็คือการไม่โกหก เราเห็นยังไง เห็นรูปทรงเป็นยังไง เราก็บอกแบบนั้น การความเรียบง่ายความพอเพียงก็หมายถึงว่าเรานะคะ อยู่อย่างพอมีพอกินนะคะ ไม่ไปใช้ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะสำหรับนะคะการเรียนการสอนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ตามที่กำหนดก็คือวันที่ 25 เราจะไปทำไมคะ ตรวจ ATK นะคะ และ 26 เราจะเปิดเรียนแบบออนไซต์แบ่งกลุ่มเรียน โดยวันที่ 26 คือวันพุธกลุ่ม B กลุ่ม A นะคะ จะมาเรียนก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมีแบบฝึกหัดคือแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำเด็กๆมาอ่านคำศัพท์กับครูหน่อยก่อนนะคะ อันนี้อ่านว่า these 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 คือของทั้งหลายเนี่ยของมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ตุ๊กตาหลายอย่างหลายตัวนะคะ พวกมันเหล่านี้นะคะ these นะคะ ต่อไป those those ก็คือสิ่งของที่อยู่ไกลออกไปนะคะ ก็คือ these สำหรับของที่ใกล้แต่มีหลายชิ้น แต่ those นะคะ those ก็คือชี้ไปไกลๆ พวกของที่อยู่ไกลๆ คือ those เหมือนเป็นสิ่งของเหมือนกันนะคะต่อไปอันนี้นะคะ อันนี้ต้องใช้คำว่าอะไรคะ These are my toys. These are my toys. Toy แปลว่าของเล่น ของเล่นมีหลายชิ้นใช่ไหมคะ These พวกมันนะคะ คือของเล่นของฉัน คือของเล่นของเด็กคนนี้ ต่อไป อันนี้ก็ต้องเป็น Those are my toys. Those are my toys. พวกมันนะคะ พวกมันไกลๆไปอยู่นู้นนะคะ ชี้ไป พวกมันคือของเล่นของฉันนะคะ ของเด็กคนนี้นะคะ เด็กๆก็ระบายสีนะคะ แล้วก็คัดตามรอยปะเติมตัวที่หายไป ส่งมาให้ครูหน่อยนะคะสำหรับคลิปการเรียนการสอนวันนี้นะคะครูหน่อยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เราก็จะได้ไปเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ